ภิกษุทั้งหลายหญิงสะใภ้ในคืนหรือวันที่เขารับตัวมาอยู่ที่ตระกูลสามีย่อมมีความละอายมีความเกรงกลัวอย่างมากทั้งในแม่ผัวทั้งในพ่อผัวทั้งในผัว โดยที่สุดในเบ่าและคนงานอาศัยคนงานคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน ต่อมาพอคุ้นกันเข้าหญิงนั้นก็ตะเพิดเอาแม่ผัวบ้างพ่อผัวบ้าง รวมทั้งผัวได้ว่าไปท่านพวกท่านจะรู้อะไร ดังนี้ฉันใด ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ในคืนหรือวันที่ออกจากเรือนมาบวช ย่อมมีความละอายเกรงกลัวมากในภิกษุทั้งหลาย ในภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกทั้งหลายในอุบาสิกาทั้งหลาย โดยที่สุดแม้ในคนวัดนะ และสมณเทศคือสามเณร ต่อมาพอคุ้นกันเข้าภิกษุนั้นก็ตะเพิดเอาอาจารย์บ้าง อุปัชฌาย์บ้างก็ได้ว่า ไปพวกท่านจะรู้อะไรดังนี้ฉะนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกว่าเราทั้งหลายจักมีใจเสมอด้วยสะใภ้ใหม่ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แลก็คือให้เรานั้นทำตัวเหมือน สะใภ้ใหม่ที่เข้าไปในบ้านในคืนแรกมีทั้งความละอายมีทั้งความเกรงกลัว มีทั้งความเกรงใจผู้อื่น ระมัดระวังตัวแล้วก็ มีความสำรวมเป็นอย่างดี ให้ทำอย่างนั้น ให้ทำเหมือนเป็นสะใภ้ใหม่